สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Gold Focus ครับซึ่งวันนี้เป็นวันจันทร์ต้นสัปดาห์ตอนนี้ Gold Spot อยู่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม เหรียญนะครับซึ่งเมื่อช่วงเช้าก็มีการทุบลงไปบริเวณโซน เจ็ดสิบ กว่าๆนะครับก่อนที่จะมีการซื้อกลับมาอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งภาพรวมตอนนี้ ภาพรวมราคายังอยู่ในกรอบไซด์เวย์ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีโอกาสจะไปในทิศทางไหนบ้างครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนักลงทุนทุกท่านนะครับที่ให้การตอบรับกับงานสัมมนาที่ผ่านมาเป็นอย่างดีนะครับซึ่งก็หวังว่านักลงทุนจะได้เทคนิคดีๆไปใช้นะครับ และในการสัมมนาครั้งต่อๆไปเนี่ยเราก็จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้สามารถที่จะตอบโจทย์มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเวิร์กช็อปหรือว่าจะเป็นลักษณะของการจำลองสถานการณ์ในการเทรดอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งก็จะเป็นคลาสถัดไปซึ่งเดี๋ยวไว้ถ้ามีกำหนดการเมื่อไหร่นะวิทยากรจะลองแจ้งนักลงทุนอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ ซึ่งสวัสดีคุณเมย์คุณยาย่าคุณวิภาคุณเทิดศักดิ์คุณพลอยคุณใจรัตน์คุณฟอนซ่าและสวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะฮะ ไปกันต่อนะครับเรามาดูแนวโน้มทองคำกันนิดนึงว่าในต้นสัปดาห์ที่เป็นแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับแล้วก็สัปดาห์นี้นะครับจะเป็นสัปดาห์ต้นเดือนเพราะนั้นคือในช่วงของวันพุธ และ วันศุกร์นะฮะของทุกๆเดือนนะฮะที่เป็นช่วงของต้นเดือนเนี่ย ก็จะมีตัวเลขสำคัญเสมอนะฮะโดยวันพุธนี้จะมีตัวเลข เอ็น ดี พี การจ้างงานภาคเอกชนครับที่คาดการณ์ว่าจะออกมาแย่ลงฮะ ถ้าแย่ลงจริงๆเนี่ยจะมีผลทำให้ทองมีการปรับตัวขึ้นนะฮะขณะเดียวกันวันศุกร์ครับเขาคาดการณ์ว่าตัวเลข Non Farm Payroll นะครับจะออกมาดีขึ้นนะฮะ เอ็น เอฟ ซี ก็คาดว่าจะดีขึ้นถ้าดีขึ้นจริงๆเนี่ย อาจจะทำให้ภาพรวมทองร่วงนะฮะทองลงนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูกันต่ออีกทีนึงแต่ว่าสัปดาห์นี้แน่นอนว่าวันพุธและวันศุกร์ <coughs> มีข่าวค่อนข้างแรงนะฮะสวัสดีคุณดวงดาวคุณบอสนะฮะ นี่โดยภาพรวมครับในช่วงของเช้าวันนี้ตลาดยังคงทรงตัวนะครับขณะที่ในส่วนของภาพรวม อัตราผลตอบแทนพันธบัตรอายุสิบปีของสหรัฐนะครับเราเห็นการยกฐานขึ้นมาของราคานะครับซึ่งโดยรวมๆแล้วเนี่ย <coughs> เราเริ่ม เห็นการ rebound กลับขึ้นมาในส่วนของตัว bond yield นะครับแล้วก็ดูเหมือนกับว่า bond yield เนี่ยอาจจะมีโอกาสในการไปต่อครับซึ่งต้องไปดูบริเวณโซน หนึ่งจุดหก ว่าจะหลุดหรือเปล่าหรือบริเวณโซน หนึ่งจุดสี่หกศูนย์ อีกทีหนึ่งนะครับว่าจะไปยังไงนะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้ดูเหมือนจะเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับขณะที่ในส่วนของตัว Dollar Index ครับเราเห็นว่าภาพรวมเนี่ย Dollar Index มีการดีดตัวขึ้นมาและ พยายามเคลื่อนตัวลักษณะของตัว flag นะฮะซึ่งเดี๋ยวต้องไปดูกันต่ออีกทีนึงว่าลักษณะของ flag เนี่ยจะ break out จะ break out ขึ้นได้ไหมนะครับหรือจะมีการย้อยตัวลงต่อครับซึ่ง keyword สำคัญในส่วนของตัว Dollar Index อยู่บริเวณโซน เก้าสิบเอ็ดจุดห้า นะครับถึงบริเวณโซน เก้า สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ นะครับซึ่งสองตัวนี้หรือว่าจุด A เนี่ยจะเป็นจุดสำคัญอย่างมากนะฮะขณะที่บริเวณโซนด้านบนจุด B นะครับก็บริเวณโซน เก้าสิบสอง เนี่ยก็คือจุดสำคัญเช่นเดียวกันถ้าทะลุมีโอกาสในการปรับตัวขึ้นต่ออย่างต่อเนื่องนะฮะเพราะนั้นในสัปดาห์นี้สองจุดนี้จุด A และ B ยังเป็นจุดที่สำคัญนะฮะของ Dollar Index นะฮะ ขณะที่ในส่วนของตัว เอ่อ Gold Spot ไว้เอ่อในส่วนของตัวภาพรวมตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ มีการปรับตัวขึ้นค่อนข้างมากนะครับและยังคงขึ้นอย่างต่อเนื่องอยู่ขณะที่ Bitcoin ครับยังเป็นตัวที่น่าสนใจนะฮะเหมือนที่วิทยากรเรียนนักทุนไว้ช่วงก่อนหน้านี้นะครับว่า Bitcoin เนี่ยคือเราเริ่มเห็นพฤติกรรมในการยกและยกฐานค่อนข้างได้ดีนะฮะถึงแม้ว่าจะมีการยกฐานแบบว่าลงไปนิดนึงจนใจเสียใจคว่ำนะครับก่อนจะมีการดีดกลับขึ้นมา แต่ว่า keyword อย่างหนึ่งก็คือการที่ราคาจะต้องกลับไปยืนเหนือบริเวณโซน สามหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึงบริเวณโซน สามหมื่นหกพัน ให้ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าทะลุยืน สามหมื่นหกพัน ได้ภาพรวมจะไปต่อค่อนข้างดีนะครับแล้วก็บริเวณโซน สี่หมื่น เนี่ยอยู่ไม่ไกลแล้วเพราะนั้นโดยภาพรวมๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า Bitcoin นี่เริ่มฟอร์มตัวได้ดีนะครับแม้กระทั่งมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็ตามมากมายที่เข้ามานะครับเพราะนั้นก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับขณะที่ในส่วนของตลาดหุ้นฮ่องกงครับเราเริ่มเห็นการมีการปรับตัวขึ้นมาของตลาดนะครับแล้วก็น้ำมันเช่นเดียวกันนะฮะแต่น้ำมันในสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าน้ำมันเริ่มขึ้นมาแล้วเริ่มชะลอนะครับวิทยากรขอไปดูให้หนึ่งเพราะตอนนี้เป็นตัวที่น่าสนใจไม่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะฮะ น้ำมันเนี่ยคือราคาเริ่มมีการ swing high ขึ้นมาพร้อมกับทุบนะฮะ ถึงสองรอบด้วยกัน <coughs> จุดหนึ่งที่เป็นจุดน่าสนใจก็คือทุกๆครั้งที่มีการสวิงมีการทุบเร็วตลอดนะฮะขณะที่บริเวณโซนฐานแนวรับบริเวณ neckline ที่เก้าสิบสองถึงเอ้ยโทษทีนะฮะเจ็ดสิบสองถึงบริเวณโซน เจ็ดสิบสองจุดสี่ เนี่ยเป็นจุดที่สำคัญนะฮะเพราะนั้นคือถ้าเกิดหลุดบริเวณตรงนี้ลงไปเนี่ยอาจจะ confirm การพักตัวนะฮะเรามีเป้าหมายบริเวณโซน ฐานด้านล่างที่เจ็ดสิบเลยทีเดียวนะฮะ วิทยากรเหมือนว่าในช่วงนี้ต้องจับตาเรื่องกลุ่ม โอเปก ให้ดีนะฮะแล้วก็ <coughs> จับตาเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆให้ดีถ้าเกิดน้ำมันมีการพักจริงเนี่ยภาพรวมอาจจะไปได้ไกลเพราะฉะนั้นนักทุนที่ trading น้ำมันช่วงนี้ที่จะรอซื้อเนี่ยวิทยากรแนะนำว่าควรจะ รอนอกตลาดไปก่อนนะฮะขณะเดียวกันนักทุนที่ชื่นชอบความเสี่ยงแล้วสามารถที่จะรับความเสี่ยงได้ในการทำ sell ก็ไปดูทุกๆ new high ก็ทยอย short กันได้นะฮะการที่ดอลลาร์มีการย่อตัวมาในช่วงเช้าวันนี้นะครับก็ทำให้โดยภาพรวมในส่วนของตัว ค่าเงินยูโรและปอนด์สเตอร์ลิงนะครับมีการปรับตัวขึ้นมานะฮะหรือ rebound ขึ้นมานั่นเองนะฮะ ไปดูภาพรวมกันนิดนึงครับว่าทองคำเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับภาพภาพรวมทองคำรายสัปดาห์นะครับเมื่อ week ที่แล้วนะครับดูเหมือนจะ มีการปิดในแดนบวกหรือว่าปิดต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อย นะครับซึ่งทำให้โดยภาพรวมเนี่ย <coughs> ตลาด เข้าสู่รอบของการชะลอตัวนะฮะแล้วก็คงคงปิดต่ำมาแนวจิตวิทยาอยู่นะครับขณะที่ในส่วนของภาพรวม time frame day ครับเราเริ่มเห็นการพยายามยืน หรือเห็นการ sideway ของราคามาประมาณช่วงหนึ่งอาทิตย์เต็มๆนะฮะ ซึ่งการ sideway นี้นะครับราคามีการ sideway ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อย วันนะฮะ แล้วก็ดูเหมือนกับเป็นการ sideway ลักษณะทำ neckline ซึ่งรูปแบบการเคลื่อนตัวเนี่ยเกิดจากลักษณะของการที่มีการทิ้งลงมาหนัก จริงๆแล้ววิทยากรอยากแชร์มุมมองนะฮะ <coughs> ในเชิงหลักการคิดเนี่ยเราคิดอย่างนี้ในภาพใหญ่ อันนี้เรากำลังคุยกันถึงภาพใหญ่นะฮะ ซึ่งในส่วนของตัวภาพใหญ่เนี่ย เราจะเห็นอย่างหนึ่งก็คือว่าตลาดเนี่ยมีการ breakout แนวโน้มไปแล้วนะฮะ คือเหมือนกับว่า breakout แนวโน้มไปแล้ว ทีนี้ตลาดเนี่ยมีโอกาสวิ่งขึ้นมา test บริเวณโซนใกล้ๆ high แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือขึ้นมาชนปุ๊บแล้วทุบเลยทันทีนะฮะทำให้ sentiment โดยรวมเนี่ยการชนแล้วทุบทันทีเนี่ยบริเวณตรงนี้เกิดลักษณะเป็นคล้ายๆกับเป็น false break นะฮะ เป็น false break นะฮะ ซึ่งบริเวณตรง false break ที่เกิดขึ้นเนี่ย ช่วยยืนยันว่าเฮ้ยจากเดิมเนี่ยเขาอยู่ในรอบพักตัวแล้วก็เขามีการ เขามีการเหมือนจะจบรอบแล้วนะ แต่อยู่ๆมีการทุบกลับลงมาเลยทันทีนะฮะไอการทุบกลับตรงนี้ทำให้ภาพรวมเริ่ม confirm ว่าเฮ้ยสัญญาณโดยรวมเนี่ยตรงเนี้ยไม่ผ่านนะ ซึ่งไอ้ keyword ตรงเนี้ยนะฮะเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าถ้าบริเวณตรงเนี้ยไม่ผ่านจริงๆเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นนั่นคือจากนี้ไปเนี่ยอาจจะมี rebound เล็กน้อย หรืออาจจะ sideway ตรงนี้เล็กน้อย แต่โดยภาพรวมจะมีโอกาสในการลงมากกว่านะฮะนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ ที่น่าสนใจนะครับ เพราะนั้นก็จะเป็นสิ่งที่เดี๋ยวเราต้องค่อยๆดูกันต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะฮะ ซึ่งในส่วนของตัวภาพสี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นว่าราคามีการเคลื่อนตัวลักษณะคล้ายๆกับเป็น double top นะฮะแล้วก็มีการพักลงมา ซึ่งสิ่งหนึ่งก็คือว่าก่อนหน้านี้เป็นลักษณะของ up trend แล้วก็มีการหลุด trend พร้อมเกิด pattern รูปแบบสัญญาณกลับตัวครับ ซึ่งพอเวลากลับตัวปุ๊บ ราคาหลุดลงมาปุ๊บ เริ่มทำลักษณะคล้ายๆกับเป็น sideway นะฮะรูปแบบลักษณะนี้คล้ายๆกับเป็นลักษณะของ bearish flag นะฮะหรือเราเรียกว่าเป็นบันไดขาลงนั่นเองนะฮะวิทยากรเลยประเมินว่าจังหวะ rebound เลยเป็นโอกาสที่ดีในการทำ sell มากกว่านะฮะโดยภาพระยะกลางและดูภาพรวมแล้วเนี่ยอาจจะมีโอกาสในการลงต่อค่อนข้างสูงนะครับเพราะนั้นคือจังหวะ rebound เนี่ยเป็นโอกาสแล้วเพราะนั้นนักลงทุนที่จะแบบเฮ้ย long term ซื้อดีกว่าราคาลงมาแล้วไม่หลุดอย่างเงี้ยวิทยากรคิดว่ายังอาจจะยังไม่เหมาะเท่าไหร่นะฮะอาจจะยังไม่เหมาะเท่าไหร่ขณะที่ในเชิงเทคนิคระยะสั้นนะครับเราจะเห็นถึงการที่ราคาเนี่ย sideway ค่อนข้างจัดนะฮะแต่ว่านักลงทุนต้องเข้าใจว่างานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะครับเพราะนั้นคือการ sideway ในกรอบเนี้ยดูเหมือนจะเริ่มแคบเต็มทีนะฮะ keyword แนวต้านสำคัญจะอยู่บริเวณโซน หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ ถึง บริเวณโซน หนึ่งพันแปดร้อย นะฮะและบริเวณแนวรับสำคัญที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ ถึงบริเวณ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ นะฮะซึ่งวิทยากรประเมินว่า ถ้าเกิดว่าจากการคาดคะเนนะฮะคาดว่าสัปดาห์นี้น่าจะเลือกทางนะฮะสัปดาห์นี้น่าจะเลือกทางไม่ว่าทางใดทางหนึ่งน่าจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับเพราะนั้นนักทุนที่ยังรอจังหวะอยู่เนี่ยคิดว่าควรรออีกนิดหนึ่งนะฮะ และกรอบการเล่น sideway เนี่ยดูเหมือนจะเริ่มแคบเต็มทีนะครับซึ่งดูแล้วอาจจะไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องที่ดีที่จะเล่นสั้นเท่าไหร่นะฮะอาจจะเริ่มวางแผนมากขึ้นในการเล่นยาวนะฮะถ้าเกิดว่าตามแนวโน้มหลักแล้วเนี่ยเราประเมินว่าเหมือนโอกาสในการลงต่อจะมีสูงมากกว่านะครับเพราะนั้นจึงแนะนำนักทุนเนี่ยหาจังหวะ short สะสมเมื่อราคา rebound ขึ้นมาครับแนวต้านวันนี้อยู่บริเวณโซนหนึ่งเจ็ดแปดสามถึงบริเวณโซนแปดห้าเป็นเป้าระยะสั้นนะฮะเราบริเวณโซนหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ถึงบริเวณโซนเก้าห้าจะเป็นเป้าที่สองเพราะนั้นลองดูติดตามแนวต้านจุด A และจุด B ครับถ้าไม่ผ่านแนะนำนักทุนเปิด sell สะสมครับโดยมีเป้าหมายทำกำไรระยะสั้นบริเวณหนึ่งเจ็ดหกศูนย์และเป้าไกลนะฮะบริเวณโซนหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ตามลำดับนะฮะเราคาดว่าดูเหมือนราคาน่าจะค่อยๆ sideway down ลงเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นแนะนำว่าหาจังหวะในการ short สะสมนักทุนที่มีสถานะซื้อไว้ก็ rebound แล้วปิดซื้อไปก่อนนะฮะแล้วรอจังหวะใหม่นะฮะ อันนี้เป็นภาพรวมๆนะครับในส่วนของตัวทองคำแท่งครับไปดูเงินบาทนิดนึงครับซึ่งเงินบาทเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีการหลุดลงมานะครับแล้วเด้งกลับ ดูเหมือนเงินบาทจะเริ่มเขย่าแล้วนะฮะซึ่งหมายความว่าอาจจะเกิดรูปแบบ pattern รูปแบบประมาณนี้ก็คือโซน A ที่เกิดการเขาเรียกว่าเกิดการ sideway เพื่อทำ pattern แสดงว่าถ้าเป็นอย่างนี้จริงแสดงว่าเงินบาทอาจจะเริ่มวิ่งในกรอบนะฮะวิ่งในกรอบมากขึ้นนะฮะขณะที่ในส่วนของทองคำแท่งนะครับการ rebound ขึ้นชนแนวต้านไม่ผ่านทำให้ โดยภาพรวมในทองคำแท่งเริ่มชะลอตัวนะครับวิเคราะห์ประเมินว่าดูเหมือนกับบริเวณตรงนี้โซนสีน้ำเงินเนี่ยจะเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะฮะและดูเหมือนกับว่า จะเป็นเรื่องที่ผ่านได้ยาก ลักษณะรูปแบบจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเป็น bearish flag เหมือนกันที่ฟอร์มตัวอยู่นะครับเราประเมินว่าทองคำแท่งมีโอกาสในการหลุดไปต่อนะครับเพราะนั้นติดแนะนำนักทุนนะครับติดตามบริเวณโซนแนวต้านนะครับซึ่งอยู่บริเวณโซน สองหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ ถึงบริเวณโซน สองหมื่นเจ็ดพัน โซนนี้นะครับถ้าชนไม่ผ่านนะครับแนะนำนักทุนเนี่ยทยอยปิดสถานะ buy นะฮะ และรอดูจังหวะราคาทิ้งตัวนะฮะซึ่งเราประเมินว่าโอกาสในการทิ้งตัวอาจจะทิ้งมาหาจุด A ฮะจุดที่หนึ่งบริเวณโซน สองหมื่นหกพันสี่ร้อย ถึง สองหมื่นหกพันสองร้อย นะฮะและจุดที่สองคือบริเวณโซน สองหมื่นหกพัน ถ้วนนะฮะซึ่งจะเป็นแนวรับอีกทีหนึ่งนะฮะซึ่งจากเงินบาทที่อ่อนเนี่ยทำให้ภาพรวมเนี่ยอาจจะประเมินไว้สองแนวรับก่อนนะครับซึ่งภาพรวมอาจจะมีโอกาสในการย่อไปนะฮะแนะนำนักทุนที่ติดซื้อ เป็นโอกาสในการออกของนะแนะนำให้ออกไปก่อนแล้วรอจังหวะย่อแล้วค่อยเข้าใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะ ซึ่งจังหวะที่เราคุยกันอยู่นี้นะครับก็ราคาทองคำได้มีการย่อกลับมาหาบริเวณโซนหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดนะครับแสดงว่าพฤติกรรมโดยทั่วภาพรวมเนี่ยแสดงว่าการทดสอบบริเวณโซนแนวต้านไม่ผ่าน แต่สิ่งหนึ่งที่นักทุนจะเริ่มเห็นนะครับจากนี้เป็นต้นไปนักทุนจะเริ่มเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนี่คือ volume นะฮะ volume ในตลาดเริ่มบางเรื่อยๆเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าตลาดกำลังจะเลือกทางเพราะนั้นท่านใดที่ รับความเสี่ยงได้น้อย ควรรอนอกตลาดก่อนนะฮะ ควรรอนอกตลาดก่อนรอให้เลือกทางแล้วก็ action นะฮะสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้มาก จังหวะสวิงจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับท่าน ซึ่งโดยภาพรวมแล้วเราคาดว่าอาจจะเห็นการทิ้งตัวลงอย่างรวดเร็วของราคาเร็วๆนี้นะครับ เพราะนั้นก็ติดตามกันอีกทีนึงครับว่าจะเป็นอย่างไรอย่างไรก็ดีการลงทุนมีความเสี่ยงนะฮะ แล้วก็สิ่งที่วิทยากรพูดนะฮะจะเหมือนกับเป็น false break ไปเลยนะฮะ ถ้าตลาดกลับไปยืนเหนือบริเวณโซนพันแปดร้อยกับห้าเหรียญไทยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น keyword อีก key หนึ่งที่เราใช้ในการพิจารณากันนะฮะ ก็เป็นกำลังใจนักลงทุนทุกท่านครับ หวังเป็นยิ่งว่าท่านจะเอาคำแนะนำพวกนี้ไปใช้ในการเทรดและหวังเป็นยิ่งว่า ท่านจะโชคดีและมีกำไรทุกคนฮะสำหรับท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่ แอดไลน์ แอท โกลด์โฟกัส หรือผ่านลิงก์ด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ